ชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรี ท่านองค์อาจ และก็ท่าน อรรถพร วงศ์ประยูร ท่าน ผู้บริหารของอสคภายใต้การนำของ ท่านประธาน ท่านประธานบอร์ดอสคและก็ท่านผู้อำนวยการพร้อมทั้ง ผู้บริหารทุกท่านครับ วันนี้ <coughs> ถือว่าเป็นการมาเยี่ยม แล้วก็มามอบนโยบายแล้วก็มาตรวจราชการ เพื่อต้องการอยากจะทราบถึงแนวทางปฏิบัติของ การบริหารของ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมนะครับ ตามที่ได้รับฟังมาเนี่ย นะครับก็มีประเด็นที่อยากจะเรียนถามนะครับหลายเรื่อง แต่ว่าก่อนที่จะมีคำถามนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่า ผมอยากเห็นกิจการส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยเนี่ยซึ่งถือว่าเป็น เป็นกิจการที่ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมเนี่ยมาให้กับพี่น้องเกษตรกรถือว่าเป็นอาชีพอาชีพที่ มีความสำคัญอย่างมาก นะครับแล้วก็ กิจการส่งเสริมกิจการโคนมนั้นก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ได้มารับ ภาระหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกร ที่เป็นผู้ประกอบกิจการเลี้ยงโคนมนั้นเนี่ยสามารถที่จะเอาไปต่อยอดสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นที่เป็นรูปธรรม ผลประกอบการที่ท่านได้นำเรียนต่อที่ประชุมนั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ Market Share ซึ่งผมถือว่า องค์การ ส่งเสริมกิจการโคนมนั้นก็ถือว่าทำได้ในระดับที่เป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าแบรนด์ของท่านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเขาเรียกนมวัวแดงเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ติดหูติดตาแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนไทยมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ แม้ว่าส่วนที่เป็น Market Share จะสวิงไปบ้างในบางช่วงบางปีนั้นเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วการครองตลาด ก็ยังเป็นนมไทยเดนมาร์กอยู่อันนี้ก็ถือว่า ความนิยมในเรื่องของแบรนด์นั้นเป็นที่เป็นที่ประจักษ์และเป็นที่น่าเชื่อถือของประชาชนโดยเฉพาะผู้บริโภค ผมอยากจะเห็น <coughs> กิจการโคนมน่ะนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของผลประกอบการที่ท่านได้นำเสนอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยถึงแม้ว่าจะจะไม่ได้สิ้นสุดของปีการบริหารตามรอบบัญชีก็ตามเนี่ย แต่เห็นว่าแนวโน้มของการที่จะถือว่าเป็น เป็นอยู่ในภาวะที่ขาดทุนนั้นเนี่ยนะครับอยากจะอยากจะเห็นแผนของการบริหารจัดการจากนี้ไป แล้วก็เปรียบเทียบกับผลประกอบการย้อนหลังสักสามปีเนี่ยอยากจะเห็นว่า มันเริ่มที่จะมีผลกระทบตั้งแต่ปีไหน นะครับแล้วก็จุดที่มันพีคเนี่ย ที่เราคิดว่าเป็นจุดที่ทำให้อาจจะเป็นการเสี่ยงต่อภาวะของการบริหารจัดการของอสคต่อไปในอนาคตเนี่ยอันนี้ ผู้บริหารเองก็ต้องมีการวางแผนและก็มีการปรับแผน ในการนำเสนอว่าจากนี้ไปเราจะลดภาระของภาวะการขาดทุนอย่างไร เพราะผมดูตัวเลขเนี่ยนะครับว่า อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยตามตัวเลขตามเอกสารเนี่ย รายได้จากการผลิตภัณฑ์โคนมเนี่ยเราผลิตเราได้เรามีรายได้เข้ามานะครับรวมทั้ง รวมทั้งรายได้จากส่วนอื่นเนี่ย เปรียบเทียบกับต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ย พอเริ่มต้นผลิตเราก็ขาดทุนแล้ว นะครับมันขาดทุนแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนของผลิตภัณฑ์โคนมและก็ต้นทุนของการบริหารจัดการในการส่งเสริมการขาย นั่นหมายความว่าถ้าในสภาพอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราบริหารไปแล้วก็ผลิตออกมาแล้วเนี่ยยังทำให้ พอเริ่มต้นผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นมแล้วก็ขาดทุนตั้งแต่นับหนึ่งเลยเนี่ยผมว่ามันก็ไปต่อยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องจะต้องมามามาคุยกันว่าเราจากนี้ไปเราจะเห็นบทบาทของอสคเป็นอย่างไร ผมไม่อยากให้รัฐวิสาหกิจของประเทศเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐวิสาหกิจที่ กระทรวงการคลังดูแลเนี่ยในสังกัดของรัฐบาลเนี่ย จะเป็นภาระงบประมาณแล้วก็เป็นภาระของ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 การบริหาร ในลักษณะที่เป็นที่เป็น สร้าง มีผลประกอบการที่ขาดทุนแล้วก็เป็นภาระที่เราจะต้องมานั่งคุยกันอย่างนี้เนี่ยผมอยากเห็นภาพของอสคซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำกำไร แล้วก็ มีรายได้แล้วก็ Market Share ที่ครองตลาดอันดับหนึ่งเนี่ย นะครับวันนี้เราต้องคิดว่าถึงเวลาที่เราจะสามารถที่เราจะทำให้แบรนด์เราเนี่ยไปสู่ความเป็นสากลให้มากขึ้น สามารถที่จะระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ได้หรือไม่เดี๋ยวผมมองไกลขนาดนั้นนะครับ ว่าเราคงไม่ต้องมามองว่าเราจะมาคำนวณถึงรายได้ส่วนนี้จะหาเงินจากส่วนไหนจะต่อยอดยังไงเนี่ยผมวันวันนี้ผมคิดว่าถ้าศักยภาพของอสค ในลักษณะที่ผ่านมาอย่างนี้เนี่ยเราสามารถแข่งขันกับภาคเอกชนได้อย่างเต็มรูปแบบ ผมคิดว่าแบรนด์ดังๆในขณะนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะทุ่มโฆษณาเขาจะมีช่องทางการการจำหน่ายช่องทางในการส่งเสริมการขายเนี่ย แต่ยังไม่สามารถที่จะทำลาย Market Share ของอสคได้เพราะฉะนั้นแบรนด์ของ นมไทยเดนมาร์กเนี่ยยังถือว่าเป็นที่นิยมอยู่ผมผมคิดว่านี่คือเป็นเป็นเป็นหัวใจสำคัญแล้วก็เป็นต้นทุน ที่มีศักยภาพที่เราจะสามารถจะเอาวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมอยากจะให้ผู้บริหารเนี่ยได้ลองไปคิดนอกกรอบดูว่า วันนี้ถ้าหากว่าเราประสบปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของต้นทุนเนี่ยนะครับผมอยากจะเห็นแผนว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะบริหารจัดการเรื่องต้นทุนอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กิจการส่งเสริมส่งเสริมกิจการโคนมนั้นเนี่ยนะครับภารกิจของอสค คงไม่อยู่ในในรูปแบบของการที่จะขายผลิตภัณฑ์นมอย่างเดียว ผมว่าวันนี้แบรนด์ของท่านเนี่ยนะครับแล้วเป็นธุรกิจที่ต่อเนื่องเป็นธุรกิจที่สามารถต่อยอดได้เนี่ยมีหลายรูปแบบ นะครับแม้กระทั่งว่าวันนี้เนี่ย นะครับผมผมผ่านเข้ามาเนี่ยผมยังเห็นบรรยากาศของเอ่อ ทุ่ง เลี้ยงสัตว์ โคนมที่มันเป็นจุดสนใจที่สามารถที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ นะครับเราสามารถที่จะเอาสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยพัฒนาเป็นมูลค่าในการที่จะสร้างรายได้นอกจากที่จะขายผลิตภัณฑ์นมแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะทำในสายธุรกิจอย่างอื่นได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเราคิด ถ้าเราคิดในการวางแผนในการที่จะต่อยอดต่อยอดธุรกิจเราเนี่ยให้สามารถแข่งขันได้เนี่ยเหมือนภาคเอกชน นะครับผู้บริหารต้องเป็นผู้บริหารมืออาชีพนะครับผู้บริหารจะต้องไม่เป็นผู้บริหารที่มาตามสายงานการเมือง แต่ต้องเป็นผู้บริหารที่มีอาชีพหมายความว่าเป็นมืออาชีพในการพัฒนาองค์กรจริงๆ ผมอยากจะเห็นบทบาทของอสคเนี่ยและบทบาทของรัฐวิสาหกิจทั้งหลายในประเทศนี้เนี่ย มีผู้บริหารที่สามารถแข่งได้กับภาคเอกชน สิ่งที่ผมได้บอกว่าวันนี้อสคเนี่ยผมอยากเห็นว่าเราสามารถระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ได้ ถ้าเราทำได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องที่เราจะมานั่งคุยกันว่า จะต้องหาวิธีการอย่างไรที่จะมาชดเชยภาวะการขาดทุนนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องเล็กเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ท้าทายและเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราจะต้องคิดนอกกรอบให้ได้ในยุคที่ผมมานั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยนั้นแล้วก็มากำกับดูแล องค์การส่งเสริมกิจการโคนมนั้นเนี่ย วันนี้แม้กระทั่งในเรื่องของราคาที่ท่านบอกว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นความต้องการที่ทำให้เป็นต้นทุนที่ทำให้มันสูงขึ้นเป็นต้นทุนของการที่จะมาคิดว่า อย่างน้อยผู้เลี้ยงเองก็ต้องอยู่ได้ วันนี้วันนี้มติของมิลบอร์ดเนี่ยนะครับมติของมิลบอร์ดเนี่ย ซึ่งเป็นมติเดิมที่ทำไว้ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยนะครับ ได้นำเสนอมายังมายังคณะกรรมการ มิลบอร์ดเนี่ยผม เราเราเองก็เห็นว่ามีความจำเป็นที่จะทำให้กลไกราคานั้นมันเป็นไปตามมันเป็นไปตามที่ภาวะความจำเป็นที่ผู้เลี้ยงเองจะต้องอยู่ได้ นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นว่า แม่พันธุ์วัวเนี่ยนะครับจากการที่จะต้องเป็นแหล่งผลิตนมให้มีความเพียงพอในปริมาณความต้องการต่อวัน ปรากฏว่าผลผลิตนั้นน้อยลงเนื่องจากว่าผู้ประกอบการหรือผู้เลี้ยงนั้นไม่สามารถที่จะแบกรับต้นทุนได้ ทีนี้ เราเองคงไม่ทำในเฉพาะในเรื่องของการรับซื้ออย่างเดียว นะครับเราจะต้องให้ผู้เลี้ยงเนี่ยก็สามารถที่จะสามารถที่จะป้อนวัตถุดิบเนี่ยเข้าสู่กระบวนการผลิตได้ องค์การส่งเสริมโคนมเนี่ยอสคมีมีมาตรการอย่างไรที่จะทำให้ อุตสาหกรรมต้นน้ำนะครับ ส่งผลไปยังผู้เลี้ยงเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้สามารถที่จะป้อนน้ำนมดิบเนี่ยนะครับจะตลอดจนจะตลอดตลอดจนผลผลิต เพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตเนี่ยหมายความว่าวันนี้ขีดความสามารถของแม่วัวหนึ่งตัวเนี่ยนะครับเรามีเป้าหมายว่าจะจะสามารถทำให้ได้ถึง ถ้าผมดูตัวเลขไม่ผิดก็คือสิบเก้า สิบเก้ากิโลต่อวันใช่ไหมฮะได้ไง ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับท่านเป็นเป็นฟาร์มของอสคที่
ใช่ครับ นั่นก็นั่นคือเป้าหมายแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยขีดความสามารถเราทำได้เฉลี่ยเท่าไหร่ ประมาณถึงสิบเก้าไหมยังไม่ถึง
ทั้ง ทั้งทั้งประเทศ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลต่อตัวต่อวัน
นั่นน่ะนั่นนั่นคือผมว่าถึงแม้ว่าเราจะเพิ่มขบวนการผลิตนั้นหมายความว่าขบวนการต่างๆเนี่ยอย่างเช่น อาหารสัตว์ก็เป็นต้นทุนที่เกษตรกรเนี่ย นะครับผมอยู่กระทรวงเนี่ยพี่น้องผู้เลี้ยงโคนม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคนมนะครับทุกอย่างที่เป็นต้นทุนอาหารสัตว์เนี่ยซึ่งจะต้องใช้วัตถุดิบซึ่งเป็นเป็นต้นทุนทางด้านการเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นอาหารโปรตีน เรายังขาดแคลน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็เพิ่มภาระที่ผู้เลี้ยงเองเนี่ยก็แบกรับภาระไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเองจะต้องไปหาวิธีการแก้ไขต่อไปว่าเราจะเราจะมีมาตรการและเราส่งเสริมเพื่อจะจะให้เกษตรกรนั้นหาหาวัตถุดิบที่มาเป็นต้นทุนของอาหารสัตว์ได้อย่างไร นะครับตราบใดที่เรายังพึ่งพาการนำเข้า พืชเกษตรบางตัวที่เป็นเป็นที่มาเป็นเอ่อเป็น ต้นทุนการผลิตอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็แบกรับภาระซึ่งเป็นความเสี่ยงที่เกษตรกรเองก็ก็ก็แบกรับต้นทุนไม่ไหววันนี้ถึงแม้ว่าเราจะปรับราคา นะครับฝากไปยังสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่า วันนี้มีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงเนี่ยนะครับ มายื่นข้อเสนอที่กระทรวงเกษตรว่าให้เราจะปรับราคา ราคาน้ำนมดิบนะครับตามมติของมิลบอร์ดในคราวที่แล้วเนี่ย วันนี้ผ่านจากกระทรวงเกษตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราส่งเรื่องไปที่คอรอมอแล้ว นะครับในการที่จะเห็นชอบในการที่จะให้ปรับราคาน้ำนมดิบตามที่มติของคณะกรรมการชุดชุดเดิมที่ทำมา แล้ว นโยบายของรัฐบาลเองก็ต้องการที่อยากจะให้ผู้เลี้ยงนั้นก็อยู่ได้ แต่ในขณะนี้เนี่ยขั้นตอนไม่ได้อยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับเราส่งเรื่องไปยังครม.ซึ่งเรื่องนี้มันก็เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ นะครับซึ่งกระทรวงพาณิชย์เองก็จะต้องเอ่อไปทบทวนว่าหลังจากที่ปรับราคาน้ำนมดิบแล้วจะมีผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์ของนมหรือไม่อย่างไรนั้นเป็นเรื่องของเอ่อทางกระทรวงพาณิชย์จะต้องไป ดำเนินการต่อเนื่องไปเนื่องจากว่าการปรับราคานั้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางทางกระทรวงเกษตรอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็อยากจะขอทำความเข้าใจกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ส่งสัญญาณไปยังพี่น้องผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าวันนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ความเห็นชอบนะครับส่งเรื่องไปยังครม.แล้วในขั้นตอนนี้ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยผู้เลี้ยงเองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเราจะทำอย่างไรที่จะเป็นแรงจูงใจที่ จะไม่ทำให้ผู้เลี้ยงเนี่ยนะครับแม่วัวพันธุ์ดีเนี่ย จาก จะต้องผลิตน้ำนมเนี่ยกลายไปเป็น เอาเอาแม่พันธุ์นี้เข้าไปสู่โรงเชือดเนี่ยผมคิดว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แล้วมันทำให้ปริมาณน้ำนมดิบเนี่ยก็มีการแข่งขันกันอยู่ในขณะนี้มันก็น้อยลงไปนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไปยังอสคก็คือว่า วันนี้อสคเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามุ่งทำผลิตภัณฑ์แข่งขันกับ ภาคธุรกิจ เชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบ แล้วกิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ นมโรงเรียนเนี่ยนะครับผมยังเห็นว่า เราเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อยในต่างจังหวัดเนี่ยพวกเป็น เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ย โดยอสคเป็นพี่เลี้ยงเขา อย่าไปแข่งขันกับเขาเลยครับเราไปแข่งขันผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถแข่งราคากันได้ดีกว่า วันนี้โฟร์โมสเนี่ยก็ยังมาเป็นมาเป็นคู่แข่งที่กำลังจ่อที่จะมาเป็น Market Share แย่งลูกค้าจากเราเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ของอสคเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่า สามารถแข่งขันในตลาดได้ดีกว่านมโรงเรียน นมโรงเรียนเนี่ยปล่อยให้ เอส เอ็ม อี ในต่างจังหวัดเขาเติบโตครับ แล้วอย่างหนึ่งนมโรงเรียนเองเนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่าอสคจะได้เปรียบในฐานะที่เป็นฐานการผลิตอยู่ในห้า ห้าฐานการผลิตในต่างจังหวัดนี้ก็ตามแต่ว่า ผมคิดว่าเราเป็นผู้ประกอบการในฐานะที่เป็นหลักของของเรื่องของโคนมแล้วเนี่ยเราทำยังไงที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี ในต่างจังหวัดเนี่ยมันเติบโตได้ เราสามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับ เอส เอ็ม อี ในต่างจังหวัด ไปแข่งขันในอีกตลาดหนึ่ง ตลาดนั้นก็คือตลาดในการที่จะทำตามนโยบาย ผมคิดว่าถ้าหากว่าลองผู้บริหารลองไปปรับดูนะครับว่าทิศทางในอนาคตเนี่ยนะครับแล้วเอา สิ่งที่มันเป็น วิทยาการใหม่ๆแล้วก็แนวทางใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเข้ามาดำเนินการในการบริหารธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยผมสามคิดว่าเราสามารถที่จะแข่งขันได้แล้วก็จะส่งผลต่อ ประสิทธิภาพในการหารายได้แล้วก็ผลประกอบการของอสคในอนาคตนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะอยากจะเห็นภาพเหล่านั้นเพราะผมดูแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับ ยังมีผลิตภัณฑ์ของภาคเอกชนเนี่ยนะครับที่เป็นธุรกิจที่สามารถแข่งขันในตลาด เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับผมคิดว่าผลิตภัณฑ์เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปสู่ปลายน้ำเนี่ยอสคยังสามารถที่จะเป็นยืนหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้ผู้ผู้ประกอบการทางด้านผลิตภัณฑ์น้ำนมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับมันก็จะส่งผลไปยัง เกษตรกรผู้เลี้ยงในขณะนี้ ซึ่งเราเองก็ต้องก็ต้อง balance ระหว่างระหว่างทั้งผู้ซื้อหมายความว่าผู้บริโภคเองเนี่ยก็ได้น้ำนมที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยมีความเชื่อมั่นในแบรนด์ของอสค ในขณะเดียวกันธุรกิจของอสคก็ต้องอยู่ได้เลี้ยงตัวเองได้ไม่เป็นภาระด้านงบประมาณและเป็นเป็นภาระในเชิงบริหาร ในขณะเดียวกันผู้เลี้ยงเองที่เป็นเกษตรกรนี่ก็ต้องอยู่ได้ในราคาที่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นถ้าทุกฝ่ายมัน win-win ด้วยกันแล้วเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการนี้เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ผมไม่อยากจะเห็นผมมีข่าวผมได้ยินข่าวว่าพรุ่งนี้กลุ่มพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเนี่ยจะไปทำเนียบไปเรียกร้องเนี่ยภาพเหล่านี้ผมผมผมคิดว่าถ้าหากว่าเราบริหารจัดการเชิงสมัยใหม่เนี่ยสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าราคาเองกลไกเราเราปล่อยให้กลไกตลาดเนี่ยมันทำงานอย่างเต็มที่นะครับและก็เป็นบริหารเป็นการบริหารเชิงธุรกิจอย่างแท้จริง นะครับไม่ใช่การบริหารที่เชิงเป็นภาระของขององค์กร ผลประกอบการที่ขาดทุนเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นภาคธุรกิจเนี่ยเขาสามารถมีวิธีการจัดการได้ดี นะครับเราอยากเห็นผู้บริหารมืออาชีพเข้ามา เราอาจจะ rebrand ของอสคสร้างองค์กร ภาคธุรกิจใหม่เกิดขึ้นในองค์กรก็ได้เป็นบริษัทลูกของอสคที่สามารถไปขับเคลื่อนในการที่จะแข่งขันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สู้ได้กับภาคเอกชนได้ผมคิดว่าเรามีศักยภาพแน่นอน นะครับผมคิดว่าลองไปคิดดูนะครับว่าถ้าเราคิดนอกกรอบออกไปเนี่ยเราอยากจะเห็นอสคเนี่ยนะครับระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำไปซึ่งสามารถทำได้ท่านองค์อาจท่านอรรถพรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากิจการของรัฐหลายแห่งเนี่ยนะครับซึ่งมันต่อยอดไปแล้วมันพัฒนาไปสู่ภาคธุรกิจที่มันเป็น modern มากกว่านี้มันทันสมัยมากกว่านี้แล้วก็เป็นมหาชนมากกว่านี้เนี่ยสามารถทำได้นะครับลองไปคิดดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันสามารถที่จะไปบริหารจัดการได้หรือไม่เพราะฉะนั้นผมคิดว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ก็ฝากนโยบาย คร่าวๆไว้แค่แค่นี้นะครับก็ให้กำลังใจท่านนะไม่ใช่ว่ามามาตำหนิท่านแต่อย่างใดนะครับต้องขออภัยด้วยเชิญท่าน